วันนี้วันที่ 13 เมษายน 2566 นะ มาที่บริเวณบ่อน้ำทิพย์ เวียงเจ้าเงาะ ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ วันนี้จะมาทำพิธี ตักน้ำ บริเวณน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ เพื่อ ไปเป็นพุทธบูชา เป็นน้ำเพื่อแจกจ่ายไปตามตำบลต่างๆ ให้เป็นน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็เอาไปเป็นสิริมงคลในการที่จะไปสรงน้ำพระ ของแต่ละพื้นที่ โดยเฉพาะที่ทุ่งยั้งนะ ว่าทุ่งยั้งก็จะมี บริเวณ ที่เราจะมีกิจกรรมในเรื่องของการสรงน้ำพระนะ นี่เป็นบ่อน้ำทิพย์ที่ 17 นะ ที่ 17 ของเวียงเจ้าเงาะ วันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน รองนายกเทศบาล เทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งยั้งนะ ท่าน ชวลิตคำเพ็ง แล้วก็มีประชาชนกันมาหลายคนนะ หลายคน ในพระราชพิธีต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอามาเอาน้ำบ่อน้ำทิพย์ที่อุตรดิตถ์เรานะ ที่ตำบลทุ่งยั้ง ไปทำพิธีในระดับประเทศนะหลายครั้ง ใครที่มีโอกาสนะ มาเที่ยวที่เวียงเจ้าเงาะนะ เวียงเจ้าเงาะ ที่ตำบลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์นะ เป็น บริเวณสถานที่โบราณนะ อันนี้เป็นคูเมือง นะ เป็นคูเมืองของเมืองทุ่งยั้ง แล้วก็ ในวรรณคดีเรื่องสังทอง นะ เขาก็จะมีกล่าวไว้ ว่าตรงนี้เนี่ย เหมือนเป็นเวียงเจ้าเงาะที่
จะแห่ไปยังวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
ขณะนี้
นะครับผู้ทำบายศรีกำลังนำบายศรี นะครับพร้อมทั้งเครื่อง ทำพิธีกรรมทั้งหมดนะครับมาที่นี่ ครับ ก็พอดีนะครับตามกำหนดเวลาที่เรากำหนดกันไว้นะครับว่าประมาณ 9 นาฬิกา นะครับใหญ่เลย นะครับใส่บาตร ตั้งไว้หนึ่งคืนคืนนี้พรุ่งนี้นะครับก็จะให้ท่านพระท่านทำ น้ำพระพุทธมนต์นะครับ น้ำพุทธมนต์แล้วก็ดองไว้อีกหนึ่งคืน นะผมเรียกไว้อีกหนึ่งคืน ในวันที่15หลังจากทำบุญตักบาตรเสร็จก็จะหมายแจกใครอยากได้ก็เอาไป ทางคณะกรรมการนะครับทางวัดและก็ทางสภาวัฒนธรรมนั้นก็เตรียมขวดไว้ให้อาจารย์สุนทรเตรียมไว้กี่ขวดปีนี้300นะ เยอะนะ ก็เตรียมไว้ใครอยากได้ก็เอาไปนะครับไปเพื่อประกอบพิธีผมเชื่อว่าทุกบ้านก็คงจะประกอบพิธีกันในวันที่15หรือ16นะก็เอาไป การทำบุญนั่นก็ทำบุญให้วัดนะครับแล้วแต่พวกเราจะกำลังศรัทธา นะจะทำบุญด้วยเอาไปขวดนึงก็10 บาท20 บาทบางคนให้100 บาท200 บาทก็ไม่เป็นไรเราถือว่าเราทำบุญ นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับเราทำด้วยใจเราก็ได้บุญเช่นเดียวกันการทำบุญคือความสุขใจนะครับเพราะฉะนั้นทางสภาวัฒนธรรมตำบลทุ่งยางเองทางวัดพระบรมธาตุเองทางเทศบาลตำบลทุ่งยาง นะครับสภาวัฒนธรรมอำเภอลับแลก็มีความ ภาคภูมิใจนะครับที่เรามีบ่อน้ำทิพย์ นะครับจะได้ นำน้ำที่ เราได้รับการยอมรับจากทั่วประเทศนะครับอาจารย์ ชาวลิตได้เมื่อเช้าก็ได้ยินประกาศอยู่ผมอยู่งานศพใหญ่ใจนะครับแม่ใจก็บอกว่า บ่อน้ำทิพย์แห่งนี้เข้าวังมาแล้ว5 ครั้งด้วยกันไอ้4 ครั้งด้วยกัน นะครับครั้ง3 ครั้งแรกก็เป็นในสมัยรัชกาลที่9นะครับไป ในพิธีต่างๆมงคลต่างๆแล้วครั้งสุดท้ายก็คือประมาณปี 2563 นะครับตอนที่ รัชกาลที่10ทรงราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่10ของรัตนโกสินทร์ก็เข้าไปร่วมกันนะครับไปเป็นบ่อน้ำแห่งหนึ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งทั่วประเทศไทยนะครับที่เขาเลือกมา นี่นะครับป้ายอันนี้ก็ดีนะครับศาลานี่ก็ดีสร้างเมื่อตักเมื่อปี 2563 นะครับบันไดนี่ก็ดีนะครับ
ตักน้ำศักดิ์สิทธิ์นะช่วงนี้ก็เรียนเชิญท่านประธานจุดเทียน นะครับคุณเทียนชัย ชนวนวันนี้
น้ำลึกไหมลึกแล้วหมดแล้วมีน้ำขนาดนี้แล้ว ถึงจะให้ลึกก็นี่ต้องเจาะลงไปอีก
ไม่จอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่แจ๊เริ่มประธานจุดเทียนแล้ว
พนมมือไหม
พนมมือครับพนมมือจุดเทียนชัย
ไหว้เทวดาด้วยไหว้ประธานด้วยมั้ย
ลมแรงลมแรง
ติดแล้วก็แล้วไป
เป็นพยาน
ติดแล้วดับ
ร้านค้าน่าจะทำเทียนแบบครับผมเนาะ เนาะนั่น
เทียนแบบที่เอาไม่ดับนี่
นั่นแหละนั่น
พอดับไปแล้วติดขึ้นมาใหม่
โดนล้มไม่ได้ โดนลม โอเคไม่เป็นไรครับ
ที่คิว
ต่อเลยครับ
เอาเลยครับอะไรครับเชิญครับ
ถือว่าติดแล้ว
ตอนนี้ก็ ประธาน
ดอกกลางก็ไม่ยอมรับ
ก็ได้จุดเทียนชัย จะได้ทำการชุมนุมเทวดานะครับพี่น้องทุกท่าน พนมมือนะครับ สาธุนะโม นมัสการปิสดางชุลี พนมน้อม ขึ้นเหนือเสียนสิโร โรดด้วยจิตของข้าพระเจ้าเปรมปรีปาโมทมโน สารจำนง แห่งพระบรมกษัตริย์คติยังวงเรื่องเดชอีกทั้งข้าวไทยเทเวศทั่วทุกสถานสักขีกาเมจรูเปคิริสิคารตะเต นะจันตริเค วิมาเน หี เป ระเท จะคามเมตรุวนาคหะเนเคหวะตุมิเข เต ภุมมาจยันตุเทวา ชราคารวิสเมยาคคันนาทาพนาคารติทันตาสัมมัสสวนกาโรอะยัมภทันตา ธัมมัสสวนกาโร อะยัมภทันตา ธัม มัสสวนกาโร อะยัมภทันตาข้าพระเจ้าขอ อัญเชิญองค์เทเวศอยู่ในขอบ
โอ้ ย โอ้ ย โอ้ ย
ก็ บุรี ขอ ประนมน้อม
ขอพนมน้อม
กราบเคารพ
กราบเคารพ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่สิงสถิตอยู่ณอารามตรงนี้
ที่สิงสถิต
วันนี้
วันนี้
เป็นวันดี
เป็นวันดี
ศรีวันพญาวัน
ศรีวันพญาวัน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะทำพิธีการ
จะทำพิธีการ
ตักน้ำศักดิ์สิทธิ์
ตักน้ำศักดิ์สิทธิ์
ที่บ่อน้ำทิพย์แห่งนี้
ที่บ่อน้ำทิพย์แห่งนี้
เพื่อ เอาไปทำการมงคล
เพื่อทำการมงคล
ซึ่งเป็นพิธี
ซึ่งเป็นพิธี
อันดีงาม
อันดีงาม
ในเทศกาลวันปีใหม่
ในเทศกาลวันปีใหม่
จะได้ไปใช้
จะได้ไปใช้
ซึ่งเป็นประโยชน์
ซึ่งเป็นประโยชน์
จะได้ไปส่งน้ำพระสงฆ์
เพื่อส่งน้ำพระสงฆ์
ส่งน้ำผู้สูงอายุ
ส่งน้ำผู้สูงอายุ
เพื่อเป็นสิริมงคล
เพื่อเป็นสิริมงคล
อันเป็นฤกษ์งามยามดี ขอให้ชีวิตของพวกข้าพเจ้านี้
ชีวิตของพวก
จงราบรื่น แจ่มใส ร่ำรวยปราศจากโรคภัย
จากโรค
ทุกสิ่งอัน
ทุกสิ่ง
ในวันนี้ข้าจะขอนมัสการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณบริเวณบ่อน้ำทิพย์อันนี้ เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ จับเชือกเพื่อที่จะเอาถังนี้ คอยถือขันนะครับเอาขันตรงไหนครับเอาขันมาเลย ที่จะได้ตัก น้ำนะครับ ท่านประธานเอาไปเลย
อย่างที่ดีมันเอียงมันเอียงมัน ลงไม่ลง
เห็นไหมเขาเรียกว่าสว่างน้ำ โอ้คุณโยมพรไม่เคยจะเคยสว่างน้ำ
เอา พอเอามาหน่อยเดียวพอ
มาไม่เคยตักน้ำบ่อเลย
เอาละเอาละ
ใครจะไปช่วยขันก็ได้นะ ที่หมุนนะครับ ช่วยกันหมุนด้วย
ช่วยหมุนทั้งหมดได้
ได้เลยได้เลยเอาใครไปช่วยก็ได้ อันนี้เทใส่ขัน
เอาใส่ขัน
เทใส่ขันแล้วก็ขันส่งต่อนะครับ
คนละน้อย
มาขันที่สอง ขันที่สองเข้ามา ส่งต่อไปเลยนะครับหมดเลยเอาใหม่ตักใหม่ทีหนึ่ง
เอาไม้หย่อนไป
ส่งต่อนะครับ
มีขนาดสองรถ
ในขันนี้จริงๆแล้วจะต้องเป็นคนโตที่สวยงามเป็นของหลวง ทุกทีที่เราเคยจับ
ใส่อยู่ มีพะมุงมาไหม
ไม่ต้อง ของเราใส่พอ
รับเลยครับ
เนี่ยแต่ว่าเนี่ยเอา
โอเค
สองครั้งแล้วนะทีละน้อยละน้อย
เอาต่อมา
ขันมาขันมา
มีไหม
โอ้ยเจอเรา อ้าว ผู้หญิงก็จะเป็นนางฟ้าผู้ชายจะได้เป็นเทวดา
เนี่ยเป็นแบบพิธีอันสวยงาม นะวันนี้ถ้าเราไม่ได้มาทำพิธีตักตรงนี้เนี่ย นะครับถ้าเรามาทำพิธีจริงแล้วก็จะเป็น เรียกว่านิมิตหมายที่ดีเราจะไม่เจ็บไม่ป่วย นะเราจะเป็นผู้ที่โชคดีตลอดไปนะครับนะตลอดปีแล้วก็ตลอดไปด้วยเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์สำหรับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของเรานี้ก็ได้ตักไป ถวายในพระราชวัง นะ4 ครั้งแล้วนะครับรู้สึกจะเป็น4 ครั้งแล้ว ถวาย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา สมัยรัชกาลที่ 9นะครับ4 ครั้งที่ได้มาทำพิธีตรงนี้แล้วก็เอาไปผสมเป็นโอสถนะให้ท่านได้ดื่มได้กินเพื่อที่รักษาโรคต่างๆที่ท่านได้เจ็บป่วย นะก็จะได้หายความสิริมงคล เนี่ยท่านก็ได้อยู่กับเรามาตั้งอายุเยอะเลยนะครับอายุเยอะเลยนะ จะใกล้จะเต็มหรือยัง ครับใกล้เต็มมาพอละ เอาอีกก็พอญาตสิ่งของตรงนี้เลย บายสีก็ออกจากพานมาตั้งไว้ตรงนี้แหละนะไม่ต้องเก็บไป นะครับออกจากพานเอาเก็บแต่พานไปก็ได้ นะครับเก็บแต่พานไปของเซ่นไหว้ ใครจะแบ่งไปกินบ้างก็ได้วางตรงนี้บ้างก็ได้นะครับไม่เป็นไร นะ อ๋อจะเอาติดขันไปบ้านนะ เมื่อก่อนนะครับ
ครับผม